สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ คิดถึงน้ำหรือเปล่าคะ แต่น้ำคิดถึงเพื่อนๆนะคะ <laughs> ไม่ได้มาทำคลิปหลายวันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Random นะคะ ที่เราจะไปดูพลังงานของเขากัน ว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ย เขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ผ่านไพ่ Tarot เด็กนี้ อืม ก็เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ถ้ารู้สึกดึงดูดหรือเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเนื้อหามันตรง อืม ก็ขอให้เพื่อนๆรับเฉพาะพลังงานที่ดีกลับไป หากเข้ามาฟังแล้วมันไม่ใกล้เคียงก็แปลว่า Random เนี้ยค่ะ มันก็อาจจะยังไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปอินหรือว่าซีเรียสกับมันนะคะ เข้ามาดูแบบสนุกสนานเป็นเพื่อนน้ำกันนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม Random กันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูได้ทุกสถานะทุกลัคนาราศีนะคะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาน้ำก็จะอ่านเนาะ น้ำจะทำนายแค่สิบใบนะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่เขาต้องการจะบอกเพื่อนๆที่สุดในตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เขาต้องการจะบอกที่สุด โอเค เริ่มกันเลยนะ โอ้ย The World นะคะ อืม The World มาใบแรกเลย อ่า Queen of Cup นะคะ อืม ความรัก ความคิดถึง ความห่วงใยนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจะบอกเลย สองใบแรกเนี่ย เขาอยากจะบอกนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะในตัวเอง ไม่ว่าเพื่อนๆจะหน้าตารูปร่างแบบไหน เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเพื่อนๆนะคะ ดูจากไพ่ The World สำหรับนี้เนี่ยเป็นระยะเวลาเป็นดวงจันทร์นะคะที่ขึ้นและลง เขาแค่อยากจะบอกว่าทุกๆช่วงเวลา ที่เขาอาจจะได้พูดคุยได้เจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะในความทรงจำเนาะ เพราะเป็นทุกสถานะนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยคือคนที่เขานะคะ มีความสุขมากๆ เมื่อได้พูดได้คุยหรือว่าได้อยู่ด้วย เพื่อนๆเหมือนกับเป็นโลกอีกใบหนึ่งของเขานะคะ ที่เขารู้สึกว่ามีความสุขมากๆ เมื่อได้อยู่ใกล้ๆนะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยนใจดีของเพื่อนๆเนี่ย เป็นที่ตราตรึงในใจของเขานะคะ เขาคิดถึงมัน คิดถึงความน่ารักนะคะ <laughs> ความน่ารักใน ตัวเพื่อนๆนะคะ โอ้ สามดาบ ทำไมพลังงานของเขาแลรู้สึกเหมือนกับ มีความเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดที่เหมือนกับ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ใบต่อไปกันก่อน อืม สิบไม้ The Moon โอเค หกเหรียญ ทำไมน้ำรู้สึกว่าพลังงานของเขาอะค่ะ แบบเหมือนเจ็บปวดที่ ทำได้แค่คิดถึงมัน ทำได้แค่คิดถึงความน่ารักความใจดีในตัวเพื่อนๆนะคะ เห็นปะภาพผู้ชายคนนี้เหมือนทวินหาเจ็บปวด คิดถึงอย่างมากมายนะคะ อยากได้รับข่าวสาร อยากรู้นะคะ อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่นะคะ คิดถึงเขาไหม แต่เขาเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้ทำงานหนักมากนะ นะมองว่า หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีคู่กรณีนะ คนคนนี้เขาเหนื่อยกับการงานนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆ เขาเจ็บปวดที่เหมือนกับ เขาแคร์เพื่อนๆมาก คิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ แต่สำหรับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่น้ำเห็นเลยก็คือเหมือนกับตัวเขาอะค่ะ เจ็บปวดที่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาทำได้แค่เหมือนกับ คิดถึงมัน คิดถึงการเริ่มต้น คิดถึงความน่ารักของเพื่อนๆ เหมือนเขาแบกความรู้สึกนี้ไปด้วยอะค่ะ ความรู้สึกที่แบบคิดถึงมากๆ อืม โอ้ย อุปสรรคปัญหาที่เขาเจอในตอนนี้น่าจะหนักพอสมควรนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะมีอุปสรรคในชีวิต อ่า อาจจะเป็นเรื่องในที่ทำงาน คนรอบข้าง หรือแม้แต่ อุปสรรคในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ ที่แบบเจอแต่ปัญหารุมเร้า อืม จากการงาน จากคน รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะคะ ที่มีอิทธิพลกับเขาเนี่ย เขาพยายามที่จะสู้กับมัน ด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้นะ แต่เขาแค่รู้สึกเหมือนกับ มันเหนื่อยอะค่ะ เขาเลยคิดถึงเพื่อนๆมาก เหมือนเขาอยากได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ อยากได้รับความอ่อนโยนน่ารักใจดีจากเพื่อนๆ เพราะมันจะช่วยเยียวยาใจของเขาได้นะคะ โอ้ เขาต่อสู้ไม่ถอยจริงๆ คนคนนี้ เออ อุปสรรคในชีวิตของเขาน่าจะเยอะนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำได้เลยเนี่ย คือการสู้กับมัน คือการพุ่งไปข้างหน้านะคะ นี่ เขาสู้เต็มที่นะคะ โดยที่เขาไม่ยอมแพ้ อืม เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ คนคนนี้ เด็กถือดาบ เขาอยากรู้ข่าวคราวของเพื่อนๆเสมอนะคะ มาตามส่องตามดู เขามีสมุนลับด้วยนะคะ เป็นนกอีกา <laughs> เออ ในความคิดน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็น ถ้าเกิดมีโซเชียลกันอ่ะ เขาอาจจะมาส่อง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มาส่องเองนะ มองว่าเขามี คนคอยส่องให้ หรือว่าเขาใช้ ไอ ดี อื่นมาส่อง เหมือนเขาต้องการที่จะรู้ความเป็นไปของเพื่อนๆเสมอนะคะ อยากรู้ข่าวคราว อยากรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไร อืม ว้าว เพื่อนๆคือ The Star ของเขานะคะ การที่เขามาส่องเพื่อนๆเสมอเนี่ย เพื่อนๆคือความหวัง เห็นปะ มันเหมือนกับเขาได้รับแรงบันดาลใจ เขามีความสุขทุกครั้งที่เขามาส่องนะคะ เพื่อนๆคือคนที่อยู่ในอุดมคติของเขา คือคนที่อยู่ในฝัน คือความหวัง อืม เขาคนนี้อะค่ะ เขามีความชื่นชมเพื่อนๆในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เขาชอบเพื่อนๆมาก เขามองเพื่อนๆดีมากอะค่ะ เออ มองดีทุกอย่างเลย แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นเหมือนกับดวงดาวในยามค่ำคืนนะคะ ที่เขารู้สึกเหมือนกับ ทวินหาคิดถึงเหลือเกินนะคะ ดูจากภาพแล้ว อันนี้เราอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ <laughs> อ่ะไพ่ใบสุดท้ายค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกที่สุด ว้าว เขาอยากที่จะ มอบความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ เขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยชื่นชอบเพื่อนๆมากแค่ไหน เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเพื่อนๆ ชื่นชมในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยคือแรงบันดาลใจของเขา คือความสุขของเขานะคะ การที่เขาได้มาส่อง แค่นั้นเขาก็มีความสุข และเด็กถือถ้วยเป็นอะไรที่เหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่าการสื่อสารด้วยนะ อืม เขาอยากที่จะ support เพื่อนๆบ้างนะคะ คนคนนี้ อยากดูแลอยากช่วยเหลือถ้าเกิดทำได้นะคะ อืม แต่ถ้าเกิดอยู่ในจุดที่ไม่สามารถทำได้เนี่ย เขาก็ทำได้แค่ส่งกำลังใจ ส่งความคิดถึงนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆมาให้ แค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ลัคนาราศีธาตุที่ขึ้นมาในคลิปนี้เนาะ ก็จะมีนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม ลัคนาราศีกุมนะคะ เมษสิงห์ธนู ที่เด่นๆเนาะ แล้วก็เขา เขาคนนี้นะคะ ลักษณะเนี่ยน้ำมองว่า ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเป็นคนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนไกลหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ก็ไม่เป็นไร เออ น้ำบอกลักษณะเผื่อไว้ เพราะเป็นดวงโดยรวมต้องทำนายกว้างเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับสิ่งที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความกันนิดนึงเนาะ จะให้แค่สามใบพอนะคะ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไป อืม เขาอยาก ถามเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงเขาไหม หรือเพื่อนๆนะคะ คิดถึงใคร อืม เขารักเพื่อนๆนะคะ โดยไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่ต้อง เหมือนกับไม่ต้องการอะไร ไม่ได้คาดหวัง ขอแค่ได้รัก แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ปุ๊บ อืม เขาอยากรู้จริงๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขานะคะ เหมือนเขาอยากรู้ความรู้สึกของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงเขาบ้างไหม หรือเพื่อนๆคิดถึงใครนะคะ แต่เขาเนี่ย คิดถึงเพื่อนๆมากตามไพ่นะคะ แล้วก็ การแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเขาเนี่ย ทุกๆครั้งเขาก็หวังว่ามันจะเป็นเพื่อนๆเสมอนะคะ เหมือนมีความหวังเสมอว่าจะเป็นเพื่อนๆทักมาหรือถ้าเพื่อนๆโพสต์อะไรเนี่ยเขาก็มาส่องนะคะ คนคนนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะมาทำพิอาการให้เล่นกันนะคะ อย่าลืมรับชมด้วย วันนี้ก็บ๊ายบาย